อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ นี่นะคะ FC มา
ถ้าอยากไหว้ก็จะได้พาไหว้
FC มาไหว้นะคะ องค์ปู่ปาริจิตนะคะ
เดี๋ยวเพื่อนสิพาอีก นี่ไง เอาหมอ นี่ อ่ะ ของใบสีหยิบได้เลยค่ะ
สูบบุหรี่อยู่ เราเดินออกไปสู
เลยค่ะใบสี
บบุหรี่อยู่
ก็
อยากอยู่อากาศอำนวย
ค่ะ ถามมาสุดทางเลยไหม
ถามมาสุดทาง ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำใส่วันนี้แหละค่ะ
ค่ะอีกแล้ว
บูชาหยอดตู้ได้เลยนะคะ
ค่ะอีกแล้ว
แต่เราจะไม่ให้
เอา
ทำงาน เวลาทำงาน ยายอายุเท่าไหร่คะยาย คุณยายอายุเท่าไหร่คะ
ได้เลยเอาไปจอด ขวางทางเข้าห้องน้ำ
83 โอ้ยแข็งแรงแข็งแรง
ค่ะเดี๋ยวจะเอาออกค่ะ
ได้แล้ว
กายอีกแล้ว
ได้แล้ว
เอาออกตอนนี้ละค่ะ อ้าวกุญแจเอามาหรือเปล่านี่ฮะ
แม่ สาธุแล้วแม่หยอดตู้เลยค่ะ
เอากุญแจมาหรือเปล่า
นี่ค่ะตู้อยู่ตรงนี้
สงสัยไม่ได้เอากุญแจมาแล้วมั้ง
แม่ยก สาธุใส่ปูแล้วแม่ก็หยอดตู้เลย
ไม่ได้เอากุญแจมาอีกสองที่ พูดไทยได้ชัดมากเลยเนาะ พูดไทยได้ชัดมากเลย
You speak Thai?
ได้
พูด สปีกไทยได้เก่งมาก
ได้นับหนึ่งก่อน Say one two three ก่อนได้
หนึ่งสองสาม สี่ห้า
หก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้สุดยอดเลย
เอา
แซ่บหลายวะ
โอ้ย
หลาย
ยาย FC พูดเด้อเดี๋ยวอายพูดท่องไม่ได้แล้วนะ
จ้า
<laughs>
พูดไม่ได้เลย1 2 3 4อ่ะพูดน้ำไม่ได้แล้วนะ
สบายดีไหม
ฮะ
สบายดีไหม
โอ
สบายดีค่ะ
้ ชัดมากเลย
สบายดีค่ะ
สบายดี
ค่ะต้องฝึกให้เขาพูดภาษาไทยเนาะ
มีล็อกไหมไม่มีใช่ไหม
มาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วคะ
อ่ะ
เอ๊ะ
ถามเยอะ
มาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วคะ
น่า
Cosa parla?
คำถามยาก
How many time you come here to Holland?
แล้ว
ไปเกิดทดสอบว่า
Ah, boh.
พ่อยุคเก้าก็จะเชื่อไหม
Maybe pet?
8 ปี
More?
ฮะ
Non lo so, don't remember.
โอ้ยยืนตากแดดค่ะเข้ามาในร่มค่ะ
เข้ามาเลยร่มไหมคะไม่เผื่อเขาชอบแดดเนาะทางนั้นอาจจะหนาว
เรือเชคานตัว
Piace caldo.
มันแดดร้อนค่ะแดดร้อน
จะได้มองเห็นองค์ปู่ด้วยครับ
เรือเชคานตัว
คุณยายมายืนตรงนี้ฮะจะได้ภาพองค์ปู่ด้วยครับ
เนี่ยถ่ายรูปกับคุณลุงนะคะ
ไปนู่นเลยไหมเสือ
นะตรงนู้นเราร่มดี
นู่น
โอ้ไม่ได้มันมืดต้องการแจ้งเลย
ไปนู่นเลย
เรารู้ว่ามีน้ำไม่มีน้ำสักแอร์เลย
ไม่มีการแจ้ง
อยู่ก็แรงเลยไม่มีเลย ต้องแดดเลย
ไปตรงนู้นค่ะแม่ค่ะ
แดดเลยครับแม่
คุณแม่อายุ80
เท่าไหร่นะ
80
โห80ทำไมแข็งแรงจัง
แข็งแรงมาก
ไม่ได้เอาไปให้แม่เพื่อนหน่อย แม่เพื่อนบูชาแล้ว
ของคุณแม่ค่ะ
ยายไม่ยาย
โอเคหนึ่ง หนึ่งสองสาม one two three เดี๋ยวมาตั้งด้วยนะครับ โอเคหนึ่งสอง หนึ่งสอง สาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ครับ
มานานเลยครับมารอบ
ไปแล้วมี
มา 3 อาทิตย์ค่ะ
ไปแล้วกอง ไปตรงนี้ครับแม่
ดีใจนะมี FC ต่างประเทศมานะคะวันนี้วันจันทร์
สองคณะแล้ว
นี่จากประเทศอะไรนะ
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์เมื่อกี้ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์อันนี้สวิตเซอร์แลนด์ป่ะ
ไม่รู้แลนด์เหมือนกัน
เมื่อกี้ฮอลแลนด์อันนี้สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
แลนด์
เราไทยแลนด์
อุ้ย
มาจากไหนมาจากไทยแลนด์
พูดถูกเนี่ยไทยแลนด์
อ้าว ก็ไทยแลนด์
ค่ะใช่ค่ะตั้งนะโมสามจบค่ะแล้วก็ท่องคาถาองค์ปู่สามจบค่ะ
ค่ะ
ขอพรได้เลยค่ะ
แม่ดาก็จะปิดน้ำก่อนนะคะ
มีที่นั่งนะคะที่นั่งค่ะ
FC เพิ่นมาไหว้นะคะขอพรเนาะ ลุงจะไปส่งแอดมินแอนนะคะ เพราะว่าวันนี้วันจันทร์แล้วเนาะ ศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์นะแอดมินแอนก็จะมา จันทร์ก็กลับนะคะ ไม่ได้มาอยู่ประจำนะคะไปกลับนะคะ โอ้ยแดดร้อนมากเลย โอ้ท้องอุไร ปิดน้ำละ เปิดน้ำไว้ก่อนไปกินข้าว อากาศร้อนแต่เช้าเลยนะคะ FC ดอกไม้ ลมพัด ดอกดาวเรือง กำลังจะออกดอกนะคะกำลังจะงาม ดอกเฟื่องฟ้า อีกหน่อยก็ดอกโม่ ดอกโม่ก็กำลังออกดอก ลุงช่างก็เอาน้ำมาลดเองเลย
ช่วยกันกวาดทำความสะอาดสวนนี่ก็ดีนะ
ใบไม้มาลุง ค่ะ
กวาดทุกวันก็ดี วันละนิดวันละหน่อยทำไป
ค่ะ
ดีกว่าอยู่เฉยๆทำความสะอาดรถห้ามมาจอดนี่เด้อรถเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวจะออกไปแต่ลืม
เอาออกไปเลย
เอากุญแจมา
ไปเอาเลย
แดดร้อนแท้
เฮ้ย ที่ทำสวนมันไม่เห็นพูดวนอย่างนี้เลย ออกแบบน้อยร่างกายได้แข็งแรง
เดี๋ยวจะกวาดใบไม้นะคะ เพราะว่ามันก็ หล่นใกล้หมดแล้วล่ะค่ะ พอมันหล่นหมดนะคะ
ไม่ร้อนหรอกตอนนี้แดด
เราก็ไม่ต้องกวาดอีกเนาะ เพราะว่า มัน รู้สึกว่าใกล้จะหมดแล้วนะคะ ดอกใหม่ งอกขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย แตกยอดมาใหม่แล้ว ตอนแรกหนาๆพากันช่วยกันเก็บกวาดนะคะไป
สบาย จากตรงนี้ถือว่าสบาย
ดอกไม้นะคะ สวยงามมาก ป่าก็ออกมาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อ๋อ นี่ไง ต้นพญาเสือโคร่งที่ลุงว่า ที่ FC ส่งมาให้นะซื้อมาให้นะยังรอดอยู่ต้นนี้แหละค่ะ ฮะ เอา จำปาเป็นอะไรลูก ฮะ เป็นอะไรคะ ฮะ เป็นอะไรลูกโอ้ยคิดว่ามีบุญดีใจหมด ได้ยินเสียงคิดว่ามีบุญโอ้ยจำปา เอาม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 า มาเร็ว มาเร็ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ